คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสกันอีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะคุณพ่อบาร์บินเบสบอยนะคะมาลงโพสต์ memory ย้อนวันวานสำหรับงานบุครีล่าสุดค่ะที่เต้าลิสเนี่ยไปเฉิดฉายว่าแต่ว่างานต่อไปเมื่อไรคะแคมเปญจะมีตอนไหนรอติดตามอยู่นะคะ ต่อมาค่ะทุกคนแบรนด์ชักมูสนะคะเขาได้มากดไลค์และก็คอมเมนต์ให้กับ ไอ จี น้องลิซ่าคงจะถูกใจโพสต์นี้หนักมากใช่ไหมคะเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่ามาลงรวบรวมนะคะตอนที่อยู่ปารีสนั่นเองเนาะขอให้มีคนรักเอ็นดูน้องลิซ่าเยอะๆค่ะ ต่อมาสำหรับที่น้องลิซ่าได้ขึ้นปกนิตยสาร Market Plus นะคะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดถึงน้องลิซ่าโดยระบุแบบนิดๆนำมาเล่าให้ได้ฟังกันบอกว่าลิซ่าสร้างมูลค่าแบรนด์อย่างไรให้ทั้งโลกต้องซื้อนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวบอกว่าในยุคที่เส้นแบ่งระหว่างคนกับแบรนด์เลือนรางและลิซ่ามโนบาลหรือว่าลิซ่าคือกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดของการสร้างบรรทัดตัวตนที่มีทั้งสินค้ากลยุทธ์และก็ระบบนิเวศครบวงจรแกนหลักของแบรนด์ลิซ่าคือ Core Product ที่ลอกเลียนไม่ได้ Performance ระดับโลกที่พิสูจน์ด้วยหมื่นชั่วโมงนะคะแห่งการฝึกฝนจนกลายเป็น Proof of Work ให้ตลาดเชื่อถือขณะเดียวกันเธอก็ไม่กลบความเป็นไทย แต่ยกระดับความเป็นแตกต่างเชิงกลยุทธ์สอดแทรกศิลปวัฒนธรรมไทยยังมีความหมายทำให้ลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปิน K-pop แต่ว่าเป็น Culture Bridge ที่โลกจับตา บนเวทีแฟชั่นลิซ่าสร้าง Visual Identity ชัดเจน street เท่ผสม high-end จนกลายเป็น Working Billboard ที่แบรนด์ Luxury อยากหลอมรวมภาพลักษณ์ด้วยการจับมือกับเซลีน จุดพลุอุปสงค์เชิงวัฒนธรรม ต่อด้วยหลุยส์วิตตองและบุการีที่ตอกย้ำว่าเธอคือ Revenue Attention Driver ของพอร์ตหรูตัวเลขตอกย้ำอิทธิพล Instagram ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งร้อยหกจุดเก้า ล้านคน ค่าตอบแทนต่อโพสต์แตะระดับหลักล้านดอลลาร์ และก็โพสต์เดียวสร้าง Media Impact Value ราว หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์ พลังที่แปลงเป็นยอดขายและก็ของโซเอาได้จริง สิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์เดินไม่มีสะดุดนั่นก็คือ Ecosystem Flywheel ของแฟนคลับที่ทำหน้าที่ทั้งครีเอเตอร์นักการตลาดและทีมบริหาร วิกฤตแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด แปลคอนเทนต์ ปั่นแฮชแท็กสตรีมมิ่งมาราธอนจนการรับรู้ต่อยอดเป็นรายได้ในเชิงธุรกิจลิซ่าปิดเกมด้วยการก่อตั้ง LLOUD ก้าวจากผลิตภัณฑ์สู่เจ้าของแพลตฟอร์ม คุมห่วงโซ่ตั้งแต่การสร้างสรรค์จนถึงการเจรจา เปิดทางสู่ Legacy Brand ที่ยืนยาวกว่าศิลปินบนเวที แล้วก็บอกว่าค้นดูสูตรลับเชิงกลยุทธ์แบบลงลึกไทม์ไลน์การฟื้นแบรนด์เซลีน วิธี แอล วี เอ็ม เอช ใช้ลิซ่าทำ Cross Brand Synergy Model Ecosystem Sale และแผน LLOUD ที่เปลี่ยนศิลปินให้เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปอ่านบทความวิเคราะห์ฉบับเต็มนะคะ แล้วก็เคสเชิงลึกของน้องลิซ่าได้ที่เว็บไซต์ marketplus dot in dot th ซึ่งอย่างที่กล่าวไปว่าก่อนหน้านี้น้องลิซ่าขึ้นนิตยสารของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นนิตยสารการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเขามีการพูดถึงเป็นบทความของเขาแล้วก็พูดถึงน้องลิซ่าประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเลิศมาก เป็นความภาคภูมิใจนะคะเนี่ยน้องลิซ่าของเราคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เป็นต้นแบบจริงๆค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงแฟนคลับด้วยนะทำยังไง แฟนคลับถึงกลายมาเป็นทั้งครีเอเตอร์นักการตลาดทีมบริหาร เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์เดินไม่มีสะดุดก็คือ Ecosystem Flywheel ใช่ไหมคะของแฟนคลับ เป็นทั้งนักการตลาดครีเอเตอร์ทีมบริหารวิกฤตแปลคอนเทนต์ปั่นแฮชแท็กสตรีมมิ่งมาราธอนนั่นเองเนาะแหมได้พูดถึงแฟนคลับนิดนึงก็ค่อนข้างที่จะ happy นะคะเนี่ยเรียกได้ว่าฐานแฟนคลับของน้องลิซ่านั้นแข็งแรงมากๆค่ะ อันนี้ไม่ขิงไม่ได้นะจ๊ะ ใครที่อยากจะอ่านบทความนี้เต็มๆ เดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้ค่ะ และก็ล่าสุดค่ะมีรูปภาพของน้องลิซ่าและก็คุณนิโคลาหรือว่าคุณนิโคลัสหัวเรือใหญ่แห่งเสื้อผ้าหลุยส์วิตตอง แอล วี ซึ่งรูปภาพนี้เปิดเผยออกมาจากสื่อนั่นเองนะคะ High Res Official ค่ะมีการลงรูปภาพของน้องลิซ่านะคะโคตรสวย อันนี้ฝาก engage กันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสค่ะ